เปิดได้ได้
เดี๋ยวชายใหญ่จะพาไปเปิดคันนี้ดูครับ
มาดูรถสวยอีกแล้วค่ะเนี่ย สีแม้จะมาแจ่มแหละ สีนี้
สีเหลืองอาราม
สีใบตองอ่อน
อันนี้มันมันทำงานแบบใดวะ
อะไรครับ
นี่มันทำงานแบบไหน
ร่มนี่บอก
ครับ มันหามกัน
ขายดีดีค่ะพี่น้อง เพิ่นเอามาคันใดเพิ่นก็ขาย
ที่สองว่ามันถึงลมอันละสี่
คราวเดียว
อันละสอง
แปดสองลูกยาว
สองมีหนึ่งสี่ลูก
อืม
เป็น เนี่ยใส่เนี่ย คือลม เกียร์เป็นเกียร์ แซด เอฟ เอส หนึ่ง
อืม
สิบหก สปีด คันนี้ไป พัทยา
เวลาล้อล้อหน้าขึ้นโน่นปุ๊บล้อหลังเขินวะ
บอก
ฮะ
บอก
ยืดยุ่น
เนี่ย
นะ
จอด
ไทยลมหากันได้บ่ครับ
ท้ายลม
บริ บริวาร <laughs> ของชายใหญ่ค่ะ รถ ฮีโน่ทั้งนั้นเลย
คันนี้เป็นคันที่ชายใหญ่แนะนำอีกคันหนึ่งครับผม
อ่า ถูกตาถูกใจบ่ คือใหญ่คักแท้ <laughs> งามงาม มักนำอยู่แต่ว่ามีเงินซื้อบ่คันนี้ <laughs> มักนำอยู่ เอา สวยอยู่ค่ะ คัสซี่ก็งามอยู่เดะล่ะ
ก็คือเฮาสิเอาบ่แม่นบ่แม่นอันนี้มาครับเป็นแหนบเป็นบ่
ได้เบิดเลยครับคันอันนี้เขาก็สามารถที่เลื่อนเลื่อนมา แล้วก็เฮ็ดเป็นเพลาเดียว ถุงลมหลังยกได้เฮ็ดเป็นยกได้
อืม อืม
ก็ได้หรือว่าสิเอาเป็นแหนบก็ได้ราคาก็ว่ากันไปครับ คันเอาชุดนี้มันก็ถูกนะครับ
ชุดถุงลม
ว่าชุดถุงลมหลังนี่ครับผมสิสิแยกลมแล้วก็อันนั้นสิเป็นอิสระ ยกได้
ตัวนี้เป็น
สิบครับ
แท่นแท่นสูง
ครับผม
แท่นสูง แต่ว่าเป็นสิบล้อ
ก็
สองเพลา
ครับเดี๋ยวครับ
เพลาเดียว
ครับผม
หยัง ตัดเข้างอกๆเป็นหยัง อยากได้บ่
ฮะ
เปลี่ยนใจแล้วบ่
ตัดเป็น
ตัดมาไปฮอดนี่ช่วงนี้ก็สิเป็นคัสซีใหม่ล่ะเพราะแทบบ่มีสนิม
มันก็จะสวยงามเลย สมมติราคาที่เท่าไหร่ทีนี้ถ้าทำให้ซุปเปอร์ยาว สมมติว่าเป็นสองเผา สมมติว่าเราเอาชุดของไอ้นั่นมาใส่เลย
โอ้ ต้องต้องไปหามาใหม่เพราะว่า มันต้องเอาซิปลอนมาใส่เนี่ย
อืม
ต้องเอาซิปลอนมาใส่
เออ คันนี้สวยอยู่
เอาเจมักคันนี้ว่าซั่น
อยากได้อยู่
<laughs>
<laughs>
งามเลยเนี่ยเก็บแค่ชายประตูซื่อๆบ่ต้องมีหม้องเจ็ดเลยสีอ่ะ
ข้างในก็งามอยู่ ข้างในก็งาม
อืม ไอ้เครื่องตัวนี้อิหยังเกาะลืมถามตอนนั้น
อี สิบสาม
ยี่สิบสามเหมือนกัน
ครับผม เห็นป้าเห็นป้า cruise control ใช้ได้ปกติเลย ออกไปล่อนมา
คันนี้ดู เตะ
เตะตา
เตะตามากเลยครับ
หางตา <laughs>
อืม คันนี้เพราะว่า อ่า เจ๊แว่นอยากได้เกียร์ออโต้ครับ <laughs> พอได้ขับไปซื้อน้ำปลาได้มัน <laughs>
งามอยู่ค่ะ
ไปเบิ้งไปเบิ้งเกียร์ข้างมัน ก็ยังไม่เคยใช้นะครับผมสำหรับเกียร์ออโต้ก็อยากจะทดลองเหมือนกันครับผม ว่าจะเป็นยังไง เวลามันห่างมามันสิแพงปานใดสิได้ฮู้นะพี่น้อง เออ ว่าใช่ไงบอกว่าสิเอาหลายปานใดลูกละสามหมื่นแล้วว่ะ
ครับบ่ฮอดสามหมื่นดอกตอนนี้คันคันช่วงนี้นะสองหมื่นหาหาได้ครับ ซื้อมาเป็นอะไรไว้สักหาลูกก็ได้
แม่นบ่
แม่นสี่ลูกก็ฮอดก็แสนหนึ่งแหมเอา
ไอ้เกียร์มันนี่บ่ยากดอกแต่ว่าอั่นไฟฟ้ามันติมันสิยาก <laughs> อันเข้าเกียร์มันนี่
ง่ายเนาะ
นี่ครับ ตัวนี้สวยมากครับคันนี้ ดูเชสซีนี่เลี่ยมๆเลย นี่ครับผม คันนี้นะครับผมก็คือ มันเป็นสิบล้อนะครับ เป็นสิบล้อ เพลาเดียวถุงลมนะครับ เพลาเดียวถุงลม มาแบบนี้ครับผม ชายใหญ่ก็จะย่นเข้ามาย่นเข้ามา
เหมือนกันรถเสียรถเก๋งครับ
ย่นเข้ามาครับ ให้มันเป็นหัวลากนะครับ ตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ว่า
คัน
ถ้าเปลี่ยนเป็นเพลาโบกี้นะครับผม
ไปลองขับแล้วคันนั้นขายถิ่มเลยแหละโอ้
จะเป็นยังไงครับกำลังคุยกันอยู่กับชายใหญ่ครับผม ตอนนี้กำลังเจรจาหาข้อสรุปตกลงครับ ว่าจะเอาเป็นแบบสองเพลาหรือแบบเพลาเดิมนะครับ ตอนนี้ อ่า ถ้าเพลาเดิมก็คือ อ่า เอามาย่นมาแล้วก็ล้อหลังยกได้นะครับ เพลาหลังนี่ยกได้นะครับ ก็คือล้อจักรจะมีเพลาหน้าอย่างเดียว สามารถลากได้ไหม ก็ลากได้นะ ส่วนมากรถยุโรปพวกวอลโว่พวกนี้ก็เป็นเพลาเดียวเบิดเนาะ
วอลโว่สแกนเนีย
เออ
เดียวครับ
เพลาเดียว อยู่หันก็มีอยู่คันหนึ่งอยู่ทีมงาน
เขาเดี๋ยวยก
แมน
ยกบ่
วอลโว่ยกล้อหลังคือกัน ไปได้นำหมู่อยู่
ไปได้ครับ
อ่า ลากเซมิดัมครับ ไปเทหินเทหยังอัดใส่หล่นกล้องคือกัน <laughs> ไปได้อยู่แต่ว่าหน้างานใดที่มันเป็นหนืดๆเนี่ยก็ลำบากแหน่จักหน่อยครับ หน้างานใดที่มันเป็น อ่า มันทุลักทุเลหน่อยนะครับ ก็จะลำบาก นี่ครับ ถุงลม อันนี้เป็นถุงลมแบบ แบบเดียวกันกับที่อยู่บ้านเรานะครับ แต่ว่าจะมาดัดแปลงครับ สมมติว่าทำก็คือให้ล้อหลังมันยกได้เห็นไหมครับ ใช่ไง
ครับผม
เห็นมันยกได้เราว่าเราเฮ็ดไปแล้วขั้นหนึ่งนะอืมยกได้ครับล้อหลัง คู่หลังนี่ยกได้นะครับเหลือแต่ตัวนี้เป็น มันเป็นรุ่นใหม่ครับ เป็น อ่า นี่ครับ สวยมากนะครับ คันนี้จะดู เตะตาที่สุดเท่าที่ดูมานะครับผม คันโน้นก็คันข้างนอกก็เป็นสองเพลาอยู่แต่ว่ามันยังไงล่ะพี่น้องมันไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ครับ คันนี้มันเรียบร้อยเลยนี่ครับเกียร์ครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็นน่าจะขับง่าย <laughs> เข้าเกียร์ก็คือเหยียบคลัตช์ครั้งเดียวก็คือเข้าเกียร์ดันไปเกียร์ดีครับ ก็คือไปเลย ก็เหมือนกับปาเจโร่เลย <laughs> เออหัวก็เป็นลักษณะหัวสูงครับ
ขับง่ายอยู่ดอกมันบ่ได้เข้าเกียร์ยากมันบ่ได้คุมเกียร์ <laughs>
แต่รถรุ่นใหม่ๆที่เป็นเกียร์ธรรมดาก็ก็เข้าง่ายเพราะมันเป็นมันเป็น power shift ครับ
สิมีแต่คันนี้ล่ะที่ ที่แบบ
ถูกตาต้องใจบ่
ถูกตากว่าหมู่ แบบว่า อาจจะเป็นคู่รักของเรานะ
<laughs> จาก
อาจจะเป็นคู่รักนะครับ
คันมักมันก็ถูกตาโลดล่ะอันใดก็ได้
ก็ไม่แน่ใจ อันนี้ทีนี้ก็
ครับเมื่อไปนอนคิดกันสองคนมุมุมิมิตัว
ครับ ไปเดี๋ยวผมจะไป <laughs> ไปไปดูหางก่อนครับ <laughs> ไปพิจารณาดูเรื่องหางเรื่องอะไรนะครับ ว่ามันจะ ยังไงครับ แมทกันไหมนะครับ อืม นี่คันนี้รถใครครับ คุ้นๆครับเนี่ย เห็นลงคลิปไปหลายคลิปครับเนี่ย กัปตัน ดั้มซิ่งดินด่วนครับ คันนี้ อันนี้เพิ่นย่นย่นล้อแล้วมันมาครับผม ใช่ไงเนี่ย
ครับเริ่มเรียบร้อยแล้วครับ
ย่นเรียบร้อยเหลือแต่สิว่างถาดใส่ ก็เรียบร้อยครับ รถของเสียตินครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ เป็นอยู่ในครอบครองของดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ เสียวุฒิครับผม เจแวนเรามักรถขาว
เออมักสะอาดแล้วเนาะโอ้ยผู้ชายก็มักสะอาดอยู่
แต่ว่าสกปรกอยู่ <laughs> สกปรกแต่ว่ามักรถขาว
อ๋อมันก็สีงามกว่าหมู่เนาะ ขาวสะอาดเนาะ ว่าสิเข้ามาอีกอยู่เดะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้มันก็งามแล้ว
มันก็จะมีแบบนี้รุ่นเป็นรุ่นเดียวกัน
ไหน
ตึกกำลังเข้ามา
เนี่ย
ครับแต่มันบ่มีชุดแต่งซื่อๆเป็นรุ่นเดียวกันเนี่ย
อืม
สิบล้อ แต่ที่ก็
บ่มีอันสองเพลามาบ่
บ่ครับ
อ่ามีแต่เพลาเดียวแบบนี้
อ่าสองเพลาถุงลมมีคันหนึ่ง
หืม
สองเพลาถุงลมมีคันหนึ่ง แต่คัสซีมันไม่ค่อยสวย
อ๋อ ถ้าเราจะหาที่มันเป็นแบบ อ่ารถที่มันเป็นหัวลากมาเลยครับ หัวลากจากนอกเลย อ่ามันส่วนมากจะตรงนี้ครับผม อธิบายให้ฟังนิดนึง ชัดซีนี่คันนี้ผมชอบนะครับ ผมชอบคัสซีมากเลย เครื่องคัสซี สวยครับ โดยมากแล้วครับผม ตรงจานรับหน้าวัวนะครับ ตรงนี้ มันจะสนิมเกาะมากนะครับ แล้วมันก็ ก็กัดกร่อนเยอะนะครับ จะเป็นหัวลากมาจากนอกนะครับ แต่ว่าถ้าเราย่นใหม่ เราย่นใหม่เราก็จะได้เหล็กใหม่เลยครับ ตรงนี้ชัสซีใหม่ เหล็กใหม่ ตรงจานรับหน้าวัวก็ใหม่ๆเยี่ยมๆครับผม เราก็จะได้เลี่ยมๆเลย รถจะสวยครับ ถ้าเราย่นมา ตรงนี้ก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย จานรับหน้าวัวก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหล็กใหม่ครับผม สวยไหมทีนี้ก็สวยครับ
ดีกว่าซุมที่เอาหกล้อไปเฮ็ดเป็นสิบล้อ เพราะว่าคัสซีหกล้อมันเป็นคัสซีน้อยนะ แล้วแล้วมันก็ต้องต่อเดะจั่งค่อยสิเฮ็ดสิบล้อได้ บางคนเห็นว่าสิบน็อต เออ หัวสิบน็อต กระทะสิบน็อต เครื่องเป็น อี จี อาร์ เหลี่ยม